สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วด้วยจ้ากำลังจะพาไปเที่ยวนะคะ ไปกับโตโต้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ มาขึ้นรถก่อนเด้อจ้า รถคันไหนก็เลือกเอานะคะ หรือจะขึ้นคันนี้ดีคะเนี่ย ขึ้นคันนี้ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ มามามาค่ะ จะขึ้นรถเราไปเที่ยวด้วยกันเด้อครับค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะไปเที่ยวด้วยกันค่ะ วันที่มีแสงแดดเราก็หาออกเที่ยวกันจะไปเลาะตามธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ออกจากเมืองไปสู่ธรรมชาติกันค่ะวันนี้ค่ะ เราจะเห็นแสงสว่างแล้วก็หาออกเลาะนิดนึงค่ะ มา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 ไปเที่ยวด้วยกันกับพี่น้องค่ะ ถนนกับผู้คนก็ข้ามถนนเลยค่ะ โอ้ยฟิตฟิตฟิต คอยไปคอยมาเด้อจ้ายัยเขาแซงได้เด้อเถ่าเด้อคอยไปคอยมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อุ้ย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  ตามกันไปเลยค่ะ โตโต้จะพาไปที่ไหนก็ตามโตโต้ไปเลยนะจ้า นั่ง รถกินลมชมวิวเมืองไปก่อนนะคะ ก่อนจะไปถึงรอบนอกนะคะ ทางจักรยานก็สีแดงคู่กันไปเลยกับทางรถยนต์เด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะ เพราะว่าการใช้จักรยานประเทศเนเธอร์แลนด์ Holland เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เชื่อมระหว่างเมืองระหว่างเมืองเลยนะคะ ทางจักรยานแต่ละ เส้นแต่ละสายค่ะ ไปได้ทั่วประเทศค่ะ ถ้าจังหวัดใกล้ๆกันคนก็สัญจรด้วยจักรยานเลยล่ะค่ะ ยี่สิบ กิโลเมตรได้นะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็ลงรถแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดินเข้าไปสู่ธรรมชาตินิดนึงนะคะ ด้านหน้าจะมีอะไรบ้างหรือว่าคนจะเยอะหรือเปล่า แต่ถ้าคนเยอะก็คงต้องกลับกันเร็วค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนออก กลางคืนไม่ได้คนก็ออกหาเดินกลางวันค่ะ พอเห็นแสงสว่างหน่อยนึง คนก็อยากออกกำลังกายเนาะค่ะ รู้ๆกันอยู่ว่าจะอยู่แต่บ้านทั้งวี่ทั้งวันมันก็ยากครับพี่น้องค่ะ โอ้คนก็มาสู่ธรรมชาติกันเยอะพอสมควรนะครับพี่น้องค่ะ ธรรมดาตรงนู้นคือไอ้ กังหันใหญ่นะคะสำหรับปั่นน้ำปั่นไฟสมัยก่อนค่ะ นู่นนะคะ เรือนู่น มาชมธรรมชาติมาเดินรอบๆสวน ท้องทุ่งสวยๆกันหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ จากบ้านมาสู่ป่าแล้วค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเดินกันนะคะตามโตโต้ไปเลยเด้อจ้า คลิปเลาะธรรมชาติแล้วค่ะวันนี้ นู่นต้นไม้เวลาไม่มีใบก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนค่ะ สะพานนี้ก็ เอา เขาก็ทำเป็นทางให้คนเดินตามธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ เดินตามธรรมชาติคลองน้ำไป ชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ เสียงนกก็ร้องกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนะคะ When you're filming. ไปเดินตามกันไปค่ะพี่น้องปองไปค่ะ กังหันตรงนี้คือกังหันเก่าแก่หลายเป็นร้อยปีแล้วนะคะทุกคนค่ะ นู่นค่ะ กังหันสำหรับปั่นน้ำปั่นไฟปั่น หลากหลายอย่างใช้ประโยชน์สมัยก่อนนะคะ ทุกวันนี้ถ้าช่วงฤดูร้อนหรือ summer เขาก็เปิดเขาก็ปั่นอยู่นะคะแต่วันนี้เขาไม่ได้เปิดปั่นไว้ค่ะเพราะเขาไม่อยากให้คนแห่มาดูกันเยอะค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้ อุ๊ยเสียงอะไรคะเสียงอะไรคะเสียงน้ำตกหรือเปล่าคะ เสียงน้ำตกหรือเปล่าพี่น้องป้องปายคะ ตายแล้วน้ำไหลลัวไหลล่วงเลยพี่น้องค่ะ นี่ไงที่โตโต้ว่าเขาปั่นน้ำปั่นไฟ สมัยก่อนนี้ล่ะค่ะ คลองน้ำยาวสุดลูกหูลูกตาไปนู้นเลยเด้อค่ะพี่น้องก็ ยอดเลยค่ะ โมเมนต์ พ่อใหญ่ก็ยืนดูน้ำเขาโม่อยู่นู่นเด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะ คลิปนี้ก็อยู่จนไปยาวๆจนจบไปเลยเด้อจ้ากับธรรมชาตินะคะวันนี้ก็มาเลาะธรรมชาติกัน น้ำไหลหลัวไหลร่วงเลยพี่น้องปองไปค่ะ นี่นะคะแท่นโม่หินตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะคะเป็นร้อยปีแล้วค่ะ ที่ประกอบกันกับไอ้ กังหันกังหันใหญ่เก่าแก่ตั้งนานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็จะชะลอน้ำไว้เนาะ <laughs> ชะลอน้ำไว้ฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะปล่อยลงมาหากังหันตรงนี้ค่ะกังหันก็จะทำให้สะอาดก่อนค่ะทุกคน นี่แหละค่ะกังหัน ที่คนฮอลแลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศแห่งกังหันนะคะกังหันลมกังหันทุกอย่างค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ